สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านสำหรับต่อไปนี้โอพระเจ้า จะขอนำเสนอการชกของบักแหล่นะครับนะ หรือที่เรียกว่าแหล่กุนขโมยนะก็ต้องขออภัยนะครับนะเพราะว่าภาษาการออกเสียงสำเนียงไม่เหมือนกันนะครับนะอย่างที่จีนเรียก บัวขาวว่าปัวเฉียวนะฮะคนไทยก็ออกเสียงคำว่ากุนขแมเนี่ยเป็นกุนขโมยนะฮะหรือบางทีก็เป็นกุนขโมยนะฮะก็ต้องขออภัยนะเพราะว่าสำเนียงใครสำเนียงมัน บักแลแห่งเมืองเบียฟานะครับนะซึ่งก็เป็น เมืองขึ้นของไนจีเรียเมื่อก่อนนะฮะเมืองเบียฟาปัจจุบันก็เป็นประเทศเบียฟานะครับ เขาคือกุนขโมยนะฮะก็ไม่ได้ฝึกซ้อมฝึกอะไรอยู่ที่เขมรหรอกครับนะก็ไปดูฟอร์มย้อนหลังไฟที่เขาชกเมื่อสมัยก่อนนะเป็นมวยไทยนะครับนะ เป็นมวยไทยชาวไนจีเรียนะฮะแต่ปัจจุบันนี้ก็ เป็นประเทศเบียฟานะครับท่าน เขาชกแต่ละครั้งดูสิครับแล้วน่าแปลกใจไหมครับเขมรบอกว่าเป็นคนเขมรนะครับเนี่ยเขาไม่ได้บอกว่าเป็นไอ้บักแลที่ไหนนะ เขาบอกว่าโอ้ในคอมเมนต์นะ <laughs> เขมรเก่งจังเลยนะมวยไทยสู้เขมรไม่ได้นะ อันนี้ชาวเขมรเขาไม่เรียกว่าหรือเป็นกฎหมายเขาก็ไม่รู้นะ ห้ามเรียกมวยนอกว่าเป็นคนประเทศอื่นนี่เห็นไหมครับหน้ากอกวอกแกกแวกเนี่ย แต่ก็ไม่น่ามีกฎหมายอะไรบังคับนะครับให้เรียกมวยต่างชาติว่าเป็นคนเขมรนะฮะ ก็คือเกิดอุปทานเกิดมโนดัดจริตครั้งรุนแรงที่สุดของโลกมนุษย์ ที่ชาวเขมรเห็นต่างชาติเป็นคนเขมรนะครับเนี่ยเห็นไหมบักแลเนี่ยก็เป็นคนเขมรนะก็ทำนองว่าในมโนของเขาเนี่ยคิดว่า ไอเด็กคนนี้ไม่ใช่บักแลเนี่ยเกิดอยู่ที่เขมรใหญ่ที่เขมรนะแล้วก็ซ้อมมวยเขมรไม่เคยซ้อมมวยไทยอะไรทำนองเนี่ยนะดูเขาเชียร์สิครับโอ้โหตะโกนนะครับเอาเขมรฆ่ามวยไทยเขมรฆ่ามวยไทยเอานี่ชกกับ นักชกชาวบราซิลนะครับนะซึ่งก็เป็นมวยไทย อยู่แถวภาคใต้นะเรียนมวยไทยก็มวยพื้นๆนะมาชกกับบักแหล่ดูสิครับนี่โอ้โหแต่ละครั้งบักแหล่ขึ้นชกพี่น้องเอ้ย ชาวกัมพูชามืดฝามัวดินนี่ดิครับหน้าคนเขมรเป็นอย่างนี้นะ เอา ก็บังคับกันไม่ได้นะครับเนาะแต่ก็อยากจะบอกว่า ชาวกัมพูชาที่พอจะเรียนหนังสือบ้างนะก็ให้เข้าใจว่านะไอ้บักแหล่นี่มันเป็นคนในประเทศบาตินะครับนะซึ่งอยู่ทางทิศตะวันตกของแอฟริกานะเมื่อก่อนเป็นของไนจีเรียเดี๋ยวนี้เขาประกาศเอกราชมาเมื่อปี 2510 นะครับนะดังนั้นนะครับการอุปทานหมู่นะครับที่พวกมึงจ้างเข้ามาเนี่ยจ้างชาวต่างชาติไม่ว่าสมัยซีเกมหรืออะไรก็มาเนี่ย เขาไม่ใช่ประเทศมึงทั้งหมดนะครับนะให้มึงดูด้วยสิครับ <laughs> สำหรับต่อไปนี้จะขอนำเสนอการชกของบักแหล่นะครับมานูเอลชกกับนักชกชาวไทยวัชระเล็กออกขวัญเมืองนะครับโดยการชกในครั้งนั้นเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 27 สิงหาคม ปี 2563 นั่นตัว อ้าวตอนนั้นก็ต้องถือว่าโอ้โห ชาวกัมพูชานะครับนะ ขี้ออกมาก็นึกถึงหน้าบักแหล่นะไม่ว่าจะตดจะขี้จะกินข้าวนะนึกถึงหน้าบักแหล่ดูสิครับโอ้โห ล้นสนามล้นเวทีนะครับนะเพราะว่าบักแหล่มาช่วงแรกๆโอ้โห น็อกมาแล้วนะ หลายราย มวยไทย มวยเขมรด้วยกันมวยลาว โอ้โหพระเจ้า ชาวเขมรรำพึงว่า เขานี่เองที่จะส่งมวยกุนขมอยขึ้นสู่ดวงดาว ให้ดังก้องโลกก้องจักรวาล โอ้ นี่คือความหวัง ของคนเขมรดูสิครับหุ่มซึบลึบนะ ยายที่เคี้ยวหมากอยู่ก็มาลูกหลานชวน มาดูของดี เขาคือชาวกัมพูชา ที่ชาวกัมพูชากล่าวถึง นี่แหละครับเปิดเผยตัวตนออกมาแล้ว ที่เขาบอกว่าต้องเจอคนนั้นต้องเจอคนนี้ เขามาแล้วครับท่าน บักแหล่ นักชกกุนขมอยโอ้ไม่ ให้เสียงภาษาไทยอีสานโดยท้าวกาดำ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะโอ้ เว้าภาษาไทยมาโดนปวดกระโน่นดากเอา อันนี้ก็เคยลงมาแล้วนะครับแต่เมื่อก่อนลงเป็นไฮไลท์ที่ช่องไบรอันกาดำมวยไทย Channel นะครับซึ่งก็เป็นอีกช่องหนึ่งนะครับ แต่มาโพสต์เป็นคลิปเต็มในช่องนี้นะครับเนาะก็ดูตั้งแต่แหมตั้งแต่ไหว้ครูนั่นนะเห็นไหมนักชกจากขอนแก่นนั่นตัว วัชระเล็กไม่เนาะพวนเอาเบิ้งบักแล <laughs> บักแลคุณขโมยเอาเนี่ยนั่นนะโอ้ยท่าไหว้ครูมาสิคือผู้ใด นี่แหละเขาเรียกว่าท่าคิงข้องกระเดาดินมันเถอะโอ้ยบักแลคิดขึ้นมาเองละพวนเห็นวะ ทั้งสี่ทิศผู้เด้สิธรรมดาตินั่นเห็นไหมนั่น นี่เข้าไปนั่นงับงับงับเห็นไหม เนี่ยซึ่งก็เป็นท่าไอ้ที่คุณขโมยคิดค้นมาให้เป็นเฉพาะตัวโอ้นั่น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 พอเดาแล้วก็ดมเบิ้งกันละ <laughs> โอ้ เอากรรมการเรียกสักครู่เข้ามานะครับน้องก็บอกกติกา ต่อไปเป็นกติกา MuayThai เด้อโอ้อันนั้นคุณขโมยเด้ออย่าไปตีหำกันเนาะ ซะนี่แหละขามุม เอากรรมการบอกกติกาแล้วนะครับเนาะเอาไอ้ต่อยกันยกแรกนั่นแหละเอา คู่นี้จะไม่มีการตัดต่อนะครับนะ เพราะว่า ก็มีท่านผู้ชมบางท่านก็บอกว่าทำไมไม่ลงเป็นคลิปเต็มนะ บางทีก็อาจจะเป็นเขมรก็ได้นะเขาบอกว่าช่องนี้ทำไมไม่ลงคลิปเต็มนะ มวยไทยโดนนับไปตั้ง2 ครั้งแต่ตัดออกหาว่ากุนขแมกรง ก็คอมเมนต์อย่างนี้ก็พอได้นะครับนะ แต่ไอ้พวกหลุดโลกเข้ามาไอ้พวกไอ้หน้าหมาว่าห้ามเอามวยไทยชนะมาลงนะต้องเอามวยกุนขแมร์ชนะเท่านั้นไอ้เหี้ยมึงเป็นใครวะฮะ มึงไปขอทานอยู่ที่ไหนมุมไหนของโลกกูยังไม่รู้เลยแล้วมึงเป็นใครจะมาสั่ง แม่ โค้ชมวยเขมรจะต้องให้เขมรชนะตลอดโอ้ไอ้ส้นตีนเอาก็ยกแรกนะครับนะแล้วก็มีเนี่ยเพิ่งจะเจอ 2-3 วันนะ บอกห้ามเอามวยไทยชนะมาลงโอ้ ต้องเอามวยไทยเขมรชนะเอายกแรกว่าจังไหนอีกตัวบักแหลครับมันวัชรเล็กออกขวัญเมืองนะครับนะเอายกแรกจดจดจ้องจ้องกันแหละเอา วันนี้ก็จะไม่ตัดนะครับนะก็จะ พูด เบ้าพื้นเขมรไป แล้วก็จะดูมวยไปนำกันนะครับ เอาพูดอะไรเห็นว่าหุ่มซึบเลยพูดอะไรเฮ้ย ตอนนั้นกำลังเนื้อหอมนะครับนะมานูเอลเนี่ยพูดอะไรเห็นว่าเต้นอุ้ยสาวๆกรี๊ดนั่นแหละนั่นเห็นว่านั่นไม่ใช่นั่น โอ้ยแต่ละก้าวแต่ละคืบของไอ้บักแลเนี่ย โอ้ยพูดอะไรเห็นว่าโอ้ยพูดอะไรเห็นว่าเตะขามวยไทยแล้วโอ้ย พูดนะเฮ้เฮ้ตัว เนี่ยสิเนี่ยคือบิดาของกุนขแมร์คนต่อไปเอานั่นเห็นว่ามองพี่เลี้ยงแล้ว พี่เลี้ยงเอาเลยแหละเอาเลยพอพี่เลี้ยงว่า <laughs> เอา พูดนะ เนี่ยแหล่กำลังบ่ประมาทมันต่อไปเพราะว่าถ้าต้องรักษารูปทรงให้ดูดี พอเศร้าเขมรกำลังกรีดมันเถอะ เอา กรรมการก็บ่กล้าสับมือชกดิ เพราะว่าเก่งใจบักแหล่มันเถอะเดี๋ยวเขาหาว่าไอ้คนไหนไปบังคับไปคุณแหล่ทำไมอย่างเงี้ย ต้องให้คุณแหล่ชกตามสบายของเขาสิอย่างเงี้ย ควรเห็นว่า แหล่เคยถือเตะกันข้อบ่คือยัง ถือมวยคนไหนเตะกันข้อก็ยังระวังกันข้อ เอาวัชระเลกาเอา ก็จดจดจ้องจ้องเอานั่นเอามันบอกแหล่วื้อไปแต่ละมัดอุ้ยพี่น้องเอ้ย เสียงกรี๊ดไปได้ยินมาฮอดประเทศไทยโอ้พูดเอานั่นเอานั่นตายครับวัชระเล็กเอาสิปาดที่ท้ออุ้ยคุณแหล่พี่น้องเอ้ย อุ้ย ท่านผู้ชม ขนลุกยาบมาแล้ว ยังผู้สาวผู้แสนี่โอ้ย สิธรรมดาติ เบิ้งในเปียงกำเป็นลั่นๆแล้วเว้ย เอาหลังจากที่แลกันเว้ยปล่อยไปชุดหนึ่งออกมาตะลับเตะขาอีกแล้วเห็นบ่นั่นโอ้โห กรี๊ดนั่นแหละ เฮ้ยท่านผู้ชมทางคนกันเว้ยเหี่ยวหยอดไปแล้วทางคน เห็นพี่แหล่ออกอาวุธแต่ละครั้งนี่เว้ย เอาว่าจังไรบัชลาเล็กกันสิไปย่างให้เขานอกกันสิจากอายนี่แหละเอาพูดโอ้โห ดังบึ้มเลยพี่น้องเอ้ยสี่โค้งหมดแล้ว แหล่ว่าสิวื้อมัดใส่กับด้วยมวยไทยกับทิมตัวลงนั่นแหละ วัชระเล็กเนาะ เอายกแรกกับว่าท่านมีอย่างปั่นใดนะครับเอาเตะขาเข้าไปตัววัชระเล็ก ก็ไม่ต้องบอกสีกางเกงนะครับเนาะ ถ้าใครไม่รู้ว่าไทยอยู่มุมไหน ก็ให้ไปศึกษาลักษณะผิวสีของแต่ละประเทศนะครับนะ ว่าคนไทยกับคนอดีตนักชกไนจีเรียเก่านะ สมควรจะผิวแบบไหนเอาเมิดยกแรก ก็คือประเทศนะนาบตินะ เมื่อก่อนก็ขึ้นต่อไนจีเรียมันเถอะ คู่จังไหนวะตีเอาก็ไปหาอ่านมาแล้วเนาะ <laughs> เอาเห็นบ่แหล่เริ่มโชว์ลีลาอุ้ยท่านผู้ชมเริ่มกรี๊ดเห็นว่าวื้อมัดใส่เข้าไปเอาตีเข้าไปตีเข้าไปตัวแหล่โอ้ยลองเบิ้งลองเบิ้งกำปั้นนักแสนพุ่นแล้วนั่นน่ะเอาลองเบิ้งตัวแล้ววัดทะเลไงสิมายืนคุ้มเชิงอยู่กับโอ้ยบักแหล่ตีขาเห็นบ่มัดมือมาถือหัวตกปอกเทียบมันกรรมการนำ สิไปยืนคุ้มเชิงเฮ็ดขาเต็มเต็มเต็มอยู่คือจังนั้นมวยเดิมพันสมัยก่อนนี่บ่ได้เด้อแพ้นอกบักแหล่มาหลายๆกันย้อนนี่แหละ สิไปเล่นเชิงยกหนึ่งยกสองบ่ได้บักแหล่ขามาหมดละ เอาวัชระเล็กแต่วัชระเล็กนี่เป็นมวยมีชื่อเสียงนะครับว่าบ่คือซุ่มมันค่าโต400-500นะที่เขาจ้างมาให้บักแหล่ตีมันก่อนโอ้นั่นเห็นบ่เตะเขากล้ามบักแหล่บักแหล่ว้ายมาเตะกล้ามข่อยเฮ็ดหยังมาบักแหล่เอาขอขมานะครับเนาะเอานี่เตะกล้ามข่อยไว้พุ่นเอาพี่เลี้ยงก็ท่านผู้ชมก็ใจให้แล้วป้าดโธ่บักแหล่นั่งลงปานนั้นยังไปเตะตืมอยู่พะนะเขาว่าไว้ มีปัญหาลงเวทีมีปัญหาแหละวัชระเล็กนี่ปวด เอาเนี่ยแหล่เริ่มรักษารูปทรงมันเถอะเพราะว่างันถึกเตะกล้ามดิเนี่ยอุ้ยดิออกมาเต้นเลย เช่ากับบูชากะไว้ สีธรรมดาถึงเงี้ยวหยอดขี้หยอดไปแล้วโอ้ยอุ้ยพี่แหล่นะพี่แหล่ทำไมถึง ดูงดงามจังพะนะ <laughs> บอกมา เสียหาบาคุยเอาว่าจังไหนตัวยกสองละตีทำไมเตะเขาน่ะเขาดุกสวงบักแหล่ดังเพี้ยเลยว่างั้นนะ เอานี่ก็คือ หลบหมัดนะ พ่อเตะแล้วแหล่จับขาไว้เขาก็ทิมตัวลงแหละ เอาแหล่ว่าจังไหน ฮะ เจ้ากัมพูชากระใจจุดใจจอนะครับเนาะเพราะว่าแหล่นอกมาหาไล่ลวดดิเนี่ยไล่ที่6พนะเขาว่า วัชระเล็กออกขวัญเมืองนะครับนะเอาให้บ่วัชระเล็กเตะดักเอาไปแล้วเอานั่นน่ะเอานั่นเห็นบ่เอาวื้อมัดบ่วื้อมัดบ่เอาล็อกมาบ่เอาลองได้แหละแหละเอานั่นแหละวื้อออกมาแล้วปาที่โทอย่าให้แหล่ใจให้พันเอาโอ้ยดึกเข้าไปแต่ละบาทพี่น้องเอ้ยโอ้ยตายให้เราถึง เอา ก็มัดแหล่ว่าท่านได้โดนนี่เนี่ยเอาแหล่ขอแต่น่วมมัน โอ้ยพี่แหล่เนี่ยช่างเก่งเหลือเกินแหละไอ้พวก เขมร เอาวัชระเล็กขอหาว่าแต่ไหนขยับขอหาบักแหล่น่ะ ออกอาวุธบ่ เอาหน่ะเห็นว่าเตะใส่เอาทิมตัวลงอีกแล้วนะเนี่ยเพราะว่าบักแหล่น็อกเมื่อก่อนนี่มันจับขาแล้วมันบื้อใส่โอ้ยมวยไทยกับแขนรถหมดแล้วเมื่อก่อน ทั้งแขนรถทั้ง ซี่โครงเดาะหมดแล้ว เนี่ยวัชระเล็กก็เลยพอเตะแล้วเนี่ยฉันบักแหล่จับแขนไว้นี่ต้องทิมตัว ต้องทิมตัวลงไปมันเถอะ เอาอันนี้แหล่รอดจังหวะละเอาเตะขาน่ะเอาวัชระเล็กเอา วัชระเล็กก็ยังไม่ค่อยออกอาวุธสำใดนะครับเนาะก็จดจดจ้องจ้องนะถือบักแหล่เตะขาไปเทียนึงแล้ว เอาบักแหล่นี่ก็คือ เอ็มนูเอลนะครับเนาะเอาเห็นว่าสวกมันเข้าไปหัว สีธรรมดาตี เอาเหมือนยกที่สองเอาเมื่อก่อนก็เคยตัดต่อนะครับเอาไปปลายยก4ยก5นะครับนะก็ รู้สึกว่าคลิปนี้นั่นแหละคอมเมนต์จะบอกว่าไอ้ทำไมไม่เอาลงหมดนะตัดตอนที่มวยไทยโดนบักแหล่ทุบนี่ออกไปนะ ไอ้นี่ก็จะลงคลิปเต็มเลยนะครับอ้าวเห็นว่าบักแหล่ทุบแล้วเห็นว่าน่ะเห็นว่าน่ะโอ้โหเอาลองเบิ่งที่มันนักโอ้โห พี่น้องเอ้ยไหว สู้ได้บ่เนาะบัดนี้ คอมเมนต์ก็โอ้ยทั้งเฮ่ทั้งสุแนวทั้งผู้สาวนี่ก็โอ้ย ปลื้มมาแล้ว เนี่ยเฮ็ดมือลูบหัวใจใส่บักแลนะบักแลก็คึกขึ้นตัวพูดเห็นว่าตีใส่พ่วงกันแล้ว โอ้ย ลอกเบิ้งถอยแล้วแหละพูดน่ะโอ้ยตายคักคักนี่มวยไทย มันคือขี้ไล่แท้คนขอนแก่นไหมเออคือว่าตีเราเดินเข้าไปนั่นเฮ็ดอย่างนั้นน่ะนั่นเห็นว่าบักแลมันได้ใจ แต่นี่ตกเป็นรองเขานะครับนะนี่จากยก1 2เนี่ยยก3เนี่ย ตีเขาว่า ฟันศอกกันแหละ เอากองเชียร์เขมรก็กรีดกราดกรีดกราดเอาหน่อยเห็นว่าน่ะตีลุยกับล่มลงไป เอาดีเขาว่ารับนะครับเนาะ ลองเบิ่งที่ แต่ก็แบกน้ำหนักอยู่ หรือเปล่าทำไมรูปร่างผมบักแหลมล่ำกว่าไอ้หมออันนั้นไหนวะว้ายพี่แหละ เนี่ยเขาไปตีกันแหลฟึดเข้าเดียวกันไงหลังทวนตัว เอาไปมาสิเสียบักแหลแล้วบัดนี้มวยไทยบ่ออกอาวุธเนอะ เดินเข้าหาแต่ก็ระวังเกินไปนะครับเอาวัชเล็กตีเข้าวะ เอาบักแลเริ่มแน่นั่นนะหู้แล้วหู้แล้วบักแลเริ่มแพ้เข้าแล้วเพราะว่าถอดหัวดิ ถ้าประกบได้ถอดหัวออกไปเนี่ยแสดงว่ามวยไม่แพ้เขาว่าบักแลตีว่าโอ้ยแหละโดนแล้ว มันอะไรวะแง่มันเป็นยังพะนะเนี่ยเขาเรียกว่าเก็บอาการ ที่จริงจุกอยู่นี่ว่าหันบักแลอันนี้เตะขาวะตีเข้าตัวเนี่ยเอารู้แล้วบักแลแพ้เขาเอาวัชระเล็ก หลังจากที่ดูเชิงมาผลยกที่3แบบที่นี่ ได้เห็นหยังบักแลบ่ล่ะ อันนั้นน่ะเห็นบ่สวกตีบ่ตีบ่เอาล็อกมาล็อกมาบักแลฟึดนี้แล้วแล้วแล้วเอานั่นนั่นนั่นเห็นบ่มันตีมานั่นมันแพ้เข้าบัดนี้เอาเลยล็อกมาบ่ตีบ่ตีบ่โอ้ยถึงหัวดังปกเอาบักแลถึงก็ยิ้มนะ ไม่เป็นหยังพะนั่นแหละว่าเอาตีเข้าไปตัวบัดนี้ล็อกมาล็อกมาเอานั่นนั่นโอ้ย ตีบ่ตีบ่ตีบ่โอ้ยบักแลเอายากแล้ว เอาเริ่มยิ้มแง่ๆตัวบัดนี้แหละไว้ มึงคือหูวะพะนะ ว่าบุกรนี่โอ้นั่นเห็นบอสเจอมัดสวนด้วยกันโอ้ยฟันศอกพี่น้องโอ้ยดังปอกเลยเฮ้อเฮ้อโอ้ยมันฟันศอกข่อยพะนะเอาว่าแต่ไรโอ้ยท่านผู้ชม โอ้ยนอนบ่หลับคักคักผู้สาวผู้แสกองเชียร์บอกแล้ว เว้ยถือตีเขาหัวดังโป๊กเลยว่างั้น ฟันศอก มึงไหนแหละ โอ้ย มันฟันศอกพะนะแล้วอ่ะ มันก็ต้องฟันศอกไรตามกติกาพนะกรรมการ เอาต้องเอาบักแลเอาแพทย์สนามบ่มี <laughs> เอา บักแล บักแลเริ่มขยัดแล้วบัดนี้เอาเสียงเชียร์ก็เริ่มน้อยลงแล้วเอายกที่3บักแลได้แผล <laughs> เอาก็มาแล้วยกที่4นะครับเนาะ เอา ว่าจากไหนยกที่4บักแล เจอทั้งเขาทั้งศอกเอาเพิ่นมัวแต่เอามือไปกุมท้องไว้เด้เขาก็ฟันศอกแหละเอาล็อกมาบ่บักแลเราน่ะวื้อล้มลงไปนั่นแหละ เอากัมพูชากับกลับมาเฮอีกเทีนึงนะครับเนาะพี่แล่ล่ะผู้สาว เอานั่นแหละเตะขาตัว ล็อกบางที เอานั่นน่ะเตะบ่ถึกเอาถึกเตะดากไปเทีนึงนะครับ เอาเก็บกระโน้นดากอะไรนี่เฮ้ย โอ้ยผู้สาวแห่งยองยี่ว่า พี่แล่นี่สูงชะรูดตูดปอดยอดขุนพลอยู่เอาว่าจังไดถึกเตะดากกันมันเป็นจังได มันก็จับหนีบไข่หำบอกเฮ้ยจังไดน่ะ โอ้ยบ่แม่น ทวงเวลาบ่เนาะแหละอันฝรั่งว้าวบักแลถึกเตะไข่หำพะนะฝรั่งว่า <laughs> เอา เขาเตะดากจนเนี่ยก็จับไปหนีบไข่หำติ เอา เนี่ยซุ่มแลน้ำกันจมล่ะว้ายสมน้ำมามันขายโตให้กุนเขมรบักคุ้ยพะนะ เอาว่าจังได ว่าไดเนี่ย เอาไทยท่านผู้ชมอุ้ยชาวกัมพูชาพวกเห็นบ่น่ะมาเชียร์พี่แหละ ว่ากันเต้นยอกยอกแยกแยกกันแหละ
បន្តទៀត
ว่าจังไดพี่แหละ <laughs> อันนี้คือยกที่4เนาะครับเนาะ เอาวัชเล็ก อันนี้บ่พอนี่ยังบ่ทันพอนี่ต้องเข้าคักก็นั่น แต่เขมรเนี่ยเขาก็จะมีคะแนนแตกด้วยนะครับ คะแนนแตกนี่ก็ได้ประมาณ1แต้มบ่ถึงไหน นับ2คะแนนนี่แตกอาจจะได้1คะแนนนะ แต่ไทยบ่ทันมีคะแนนแตกมันเถอะ เอาว่าจังได๋เห็นตัววัชระเล็กขยับเข้าหา แหลกแหลกมือมัดมาเอาล็อกว่าตีบ่เอาแม่เอาแม่แม่ตีโอ้ยแหลกแหลกโอ้ยโอ้ยโอ้ยหนีท่านพ่อเอานั่นโอ้ยพี่น้องเอ้ยแหลกฟืดออกได้เห็นเนาะอุ้ยบ่เป็นธรรมดาเอามื้อนี้มาเชียร์มวยคักๆแล้วบ่ได้พากดอกมื้อนี้ <laughs> วัชระเล็กเข้าไป ล็อกข้อมาตัวบักแหลมยันเข้าไหมเนาะเนื้อ อยู่ไกลก็ถึกมัดมือเลยพวกน่ะแหลเตะขาล็อกเข้าไปเอาแน่ ก็สยองเข้าไปแล้วล็อกมาตีแล้วเอานั่นนั่นนั่นเฮ้ย หักมาโอ้ยพี่น้องเอ้ยดังตุบหลดเออแหละเอาไว้ไหนนั่นนั่นระวังมัดระวังมัดนั่นเถอะเอาล็อกมาตีวะตีวะดึงออกมาจะให้กรรมการแยกเอานั่น ห่วย โอ้ยไม่เป็นธรรมดาตัวแหล่นี่ไหม เฮ้ยเลียดเข้าตาเอาเลียดเข้าตาเอาเข้าตาตีเอาล็อกมาว่าตีโอ้ยจำมับจำมับจำมับแล้วโอ้ยตายตายแล้วเอาผู้สาวโอ้ยผู้สาวหนาล่าเบิ้ลแล้วเอาแลถือกรรมการนับแล้วว้ายลองเบิ้ง กองเชียร์กัดเว้ยทั้งขีดหยอดเหี่ยวหยอดทั้งตดแตกหมดแหละ พี่แหล่ถือทำลายร่างกายพวดทั้งเลียดเข้าตาโอ้โหพี่น้องเลย มันตีคอยคักพอดเพราะนั่นแหละว่า เอากรรมการนับถึง8นะครับเอาแหล่ตกเป็นร่องเฮ้ยแน่มาขอนางพักอีกแล้วที่นี่เงยจังไดหมดยกดิเอาหมดยกนะครับเนาะเอาเห็นเดถาดแก้แดมากครับแปลว่ายกหมดโอ้หมดยก <laughs> อุ้ยพี่แหล่มาเสียยกซี่แหละทั้งถึกนับทั้งแตก <laughs> พี่แหล่ เอาล่องเบิ้ง กองเชียร์กับนาล้านแล้ว ทั้งเงียวหยอดหมดแล้วผม จะมาเชียร์พี่แหล่แล้วมันชวนกันมา ว่าเราตีซี่ไปแล้วมาหัดจองซื้อบัตรเนาะเข้าแถวมันแล้ว บางคนยันซื้อบ่ได้ เฮ้ยซุมมาซื้อตัวผีตัวยังก็ เก็บไว้ถ้าขายเก่งกำไรแล้ว มาชมพี่แหล่ชกกันละเอาว่าตั้งไหนตัวยกสุดท้ายเอาพี่แหล่ เอาพี่แหล่ว่าเขาแล้วเอาถึกเตะไส้โค้งมันเถอะไส้โค้งก็คือดูกช่วงนั่นเอง พี่แหล่กระย่านแล้วทั้งหน้าแตกทั้งดากรถไหมเนาะถึกเตะดาก อ้าว วัชระเล็ก เอาคะแนนเป็นต่อแล้วก็เริ่มไม่อยากเสี่ยงนะว่าเพราะหมัดพี่แหล่นี่หนักเด้อว่าไอ้ตีแล่ตายมากเลยเนาะ ว่าแล่แท้แอฟริกาก็ตายย้อนบักแลนแล้ว นั่นนี่ จังไอ้ตีคอยแห้งไหลพะนะ แสดงว่าแหล่เนี่ยยอมรับนะครับเนาะ ตึงแตกตึงถึงนะ <laughs> เอาไหนท่านผู้ชม นั่นไม่แน่นั่นข้ามหมากข้าปากยืนบ่เขียวนั่นบักแหล่ถึงล็อกอีกแล้วเอ้าโอ้ยพี่น้องเอ้ยหลุดนะ เอ้าก็จะตีเข้าหัวเลยนะครับนะ แล้วตีท้องก็ตีได้นะแต่กะจะกดลงมาตีเข้าหัวเลย บักแหล่ก็ทึ่งแตกให้ไปขามแล้วก็ไหล เอา ยกที่5ก็ผ่านมา ก็นาทีกว่าๆนะครับนะ บักแหล่เนี่ยก็ยังไม่ทำอะไรนะคือถอยให้แล่แต่ไม่แพ้น็อกนะเพราะถ้าแพ้น็อกเนี่ยโอ้ยแฟนๆหายไปครึ่งหนึ่ง แพ้คะแนนหายไป 20% เขาว่านะใช่ไหมตีมัดสวนแล้วแหละ เอาวัชระเล็กก็ไม่เข้าเอา เมื่อก่อนคลิปนี้ก็ต้องขอออกตัวไว้ก่อนนะครับว่าเอาไฮไลท์มาตัดนะ มาตัดตอนที่มันๆนะ แต่ในเป็นช่องอีกช่องนะ นั่นเป็นช่องไงไบรอันกาดามวยไทย นั่น แล้วก็มาโพสต์เต็มที่คลิปนี้นะครับ ก็ขวนบักแหล่ล่องเบื้องที่ กำปั้นนักแสนอะไร จุ่มไปข้างที่เดี๋ยวนับ10พันอะไรว่า เอาไว้ได้วัชระเล็กเอาเตะขาด้วยแหละเอานั่นเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วโลกเก้ากำเริบว่าโอ้ยโอ้ยโอ้ยแน่แน่แน่ เอา เว้ยสิกาตีเขาใส่หัวพุ่นติ เออ เราก็ต้องกดคอลงมานะถ้าตีท้องเนี่ยไม่กดขนาดนั้นนะ เอาว่าจังไดอ้าวกองเชียร์ของแหล่บางส่วนก็ยังเชียร์นะครับนะเพราะว่ากำปั้นแหล่เนี่ยเว้ยตีแรกตายไหมเนาะ ลองมึงตีตีกระทิ่งตายเป็นฝูงแหล่เนี่ยเขาเลยไล่หนีเขมรก็เอามาชกมวยเนาะ เขาเห็นบอกว่าวื้อมัดใส่ไปตัวถือแพ้แหล่นะว่าหันแพ้กับตีออกมาจังน้อยตัว เอาว่าจังไดเตะขา เอาเนี่ยเขาเรียกว่ามวยไม่สู้นะครับเนาะ เพราะว่าดำดำกล้ามใหญ่ๆเนี่ยนะถ้าแตกเนี่ยถอดใจนะครับนะ แต่ถ้าได้สู้เนี่ยโอ้โห เอาว่าจังไรนั่นน่ะมวยไทยเริ่มสลอแล้วเอาว่าชาเล็กเฮ้อ นั่นแหละกัน เศร้าตีคอยทออ้ายพะนั่นแหละว่า เอาว่าชาเล็กเตะขาเอาแหล่วื้อมาก็มาตีไปบ่กล้าตีอ้าวหมดยกสุดท้ายเอา คลิปนี้ก็ ทึ่งภาคทึ่งเบาพื้นเขมรนะทึ่งเสื้อเนาะ เอาไหนบ้างนั่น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 โอ้ยพี่น้องเอ้ยนี่แหละตีแรกตายมัดจังซี่ล่ะไว้ เนี่ยเอาจังไหนแหละ โอ้ยแผลแตกก็น่าจะมาจากนี่หรือเปล่านะกดลงมาแท่งเขาคิ้วว่างั้นนี่พวกแดง โอ้แหละ ว่ากับแพ้ซะแล้วแหละถึกนับไหมเนาะเอาวัชระเล็กชนะซ้ำจบ
ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเด้อครับเด้อจากท้าวกาดำ